มาเบิ่งดอกไม้สวยๆค่ะ อากาศมื้อนี้เป็นยังไง อากาศวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีแดด มืดครึ้ม ก็ได้ยินเสียงนกเหมือนเดิม ฟังเสียงนกไปด้วยค่ะ ยายเจิมที่พาพุ่นละย่างไปพุ่นละพุ่น ยายเจิมก็เดินออกกำลังกายเหมือนเดิมแหละค่ะ ให้มาฟังเสียงนกด้วย นี่อยู่ตรงนี้ก็ได้มาจับตรงนี้ ถึงอยู่ นี่ค่ะ กำลังจะเป็นดอกแล้วเนี่ย เป็นดอกแล้วก็ร่นลงมา ก็คืออันปุยนุ่ยแม่เนี่ย ใกล้แล้วใกล้จะถึงไอ้ฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเขียวแล้วค่ะ มื้อนี้สิกินข้าวเหนียวค่ะ นึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก่ำกับข้าวเหนียวขาวปนกันนั่นล่ะค่ะ จะมากินกับไอ้ปลาร้าบอง อันปลาร้าบองของยายอุบลนะคะ แต่มันเป็นดิบ นี่ยายเจิ้มก็เลยเอามาผัดให้มันสุกนะคะ ผัดสุกแล้วก็ใส่ถ้วยเอาไปไว้ไอ้จิ้มจ้ำข้าวเหนียวค่ะ อันนี้เหลือนี่ก็จะเอาใส่กระปุกไว้ ใส่ตู้เย็นไว้กินค่ะ กินกับลวกผักแซ่บๆกับไข่ต้มค่ะ วันนี้กินอาหารอร่อยมากค่ะ ผักต้ม ผักกะหล่ำกับผักบวบฝรั่งค่ะ อันนี้ปลาร้าบองผัดค่ะ ผัดสุกนั่นล่ะค่ะ เอาไข่ต้มยางมะตูม อันมีข้าวเหนียวนำค่ะ ข้าวเหนียวก่ำ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ยายเจิ้มชนบทสวีเดน Life in Sweden มื้อนี้สิพามากินอาหารแซ่บๆค่ะ แซ่บอีหลีอีหลอ นี่เห็นบ่ มีกระติบเด้อค่ะ ยายเจิ้มมางวดนี้มีกระติบนะคะ แต่บ่ค่อยได้กินข้าวเหนียวก็มีกระติบเอามาค่ะ นี่ค่ะ ข้าวค่ะ ข้าวก่ำ มาลงมือเลยค่ะ ที่ถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ เห็นบ่ ใส่มือเลยเด้อค่ะ ใช้มือเลยนะ นี่เห็นไหมเนี่ย ปั่นๆจั่งซี้เลยค่ะ แซ่บๆ คำบ่ใหญ่ดอก ยายเจิ้มคำน้อยๆ จ้ำเลยค่ะ จ้ำจั่งซี้ค่ะ เห็นไหม จ้ำ จิ้มอย่างเงี้ยค่ะ บ้านยายเจิ้มเรียกจ้ำค่ะ แล้วก็ แซ่บแซ่บค่ะ อันนี้ก็สิจ้ำไอ้ไข่ค่ะ ไข่ยางมะตูมนี่แหม จ้ำโลดค่ะ จ้ำ นี่ก็บวบฝรั่ง กินไปเว้าไปตามสไตล์ยายเจิ้มนะคะ กินไปแหน่เว้าไปแหน่เนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวเปิดแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ นึ่งใส่นั่นล่ะค่ะ บ่มีหวดดอก บ่ได้เอาซื้อหวดมา ลองนึ่งใส่หม้อ ลองนึ่งใส่กระติบแล้ว มันไม่เข้าท่าล่ะค่ะ ลองเบิ่งแล้วเลยบ่สุก ใช้เวลานานก็เลยนึ่งแบบเก่า ตุ้ยเลยเด้อค่ะนะ ปลาร้าบองยายอุบลค่ะ ยายอุบลคนโคราชแอนลูนี่สวีเดนน่ะนะ ลาวให้ยายเจิมหลาย ยายเจิมก็เอามานำ แต่มันดิบ ยายเจิมก็เอาเลยมาผัด เป็นผัดปลาร้าสุกอะนะ ผัดปลาร้าบองสุกค่ะ พอละค่ะ คลิปจะยาว คุยกันดีกว่า กินเท่านี้พอนะคะ เก็บก่อนค่ะ กระติบข้าวงามวางไว้นี่บ่ เนาะ วางไว้นี่แหละกระติบข้าว วันนี้ไม่ต้องกินน้ำนะคะ คุยกันไปเลยค่ะ คลิปไปยายเจิมมันจะยาวค่ะ เพราะว่าทุกคนจะเบื่อ มีตั้งแต่คลิปเบื่อๆ แบบเนี้ย อากาศก็ไม่ดีก็ไปถ่ายให้ทุกคนดูแหละค่ะ วันนั้นพยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีแดด ที่มีแดดได้ 17 องศาร้อนเพิ่นว่า แดดก็บ่ออก ยายเจิมตั้งท่าว่าจะไปกินข้าวให้ทุกคนเบิ่งข้างนอกอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ นั่งกินข้างในก็คุยข้างในนี่แหละค่ะ โอ้ย นั่น บ่ได้กินน้ำ แค้นแล้วเด้นี่ อันบ้านเฮาก็อากาศร้อน อากาศฝนตกแหน่บางภาคเนาะค่ะเนาะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ยายเจิ้มก็เป็นกำลังใจทุกคน ที่ทำอิหยังก็ทำ YouTube ทำเฟซ ทำ TikTok ทำอิหยังค้าขายในออนไลน์ก็ขอให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะ คนไหนบ่ได้ค้าขายเบิ่งยายเจิ้มก็ขอให้ในทำงานกับการงานก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ แต่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพร่างกายนะคะ แต่ก็เลือกไม่ได้นะคะทุกคน ทุกคนก็อยากให้ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐละค่ะ แต่เราเลือกไม่ได้ใช่ไหมคะ ยายเจิ้มก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง โรคภัยอย่ามาใกล้กายนะคะ อวยพรบ่ค่อยเก่งก็อวยพรแค่นี้แหละค่ะ ก็ขอบคุณ มีคำว่าขอบคุณ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. ย่าลาวเบิ่งลาวก็สิเบื่ออยู่เนาะ มาสวีเดนบ่มีหยังดอก มีแต่ถ่ายคลิปแล้วก็กิน ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ FC ทุกคนก็รอเบิ่งอยู่ค่ะ บ๊ายบายอีกรอบค่ะ